สวัสดีจ้าเด็กๆที่น่ารักและคิดถึงมากๆนะจ๊ะ เป็นอย่างไรบ้างลูก เปิดเทอมสองจะเป็นเดือนแล้วนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ วันไหนอากาศเย็น ให้ใส่เสื้อผ้าหนาๆ และอย่าลืมห่มผ้าด้วยนะ ร่างกายจะได้อบอุ่น ไม่หนาวเย็น ร่างกายจะได้แข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะจ๊ะเด็กๆวันนี้เรามาเจอกันอีกกับครูปุ๊กนะจ๊ะ ครูปุ๊กก็มีความรู้มากมายและสนุกมาฝากเด็กๆด้วยนะ เหมือนเดิมวันนี้ก็มีกิจกรรมเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่น้ำ เด็กๆรู้จักแม่น้ำไหมคะ ใครชอบแม่น้ำบ้าง ชอบใช่ไหมคะ ครูปุ๊กชอบเหมือนกันชอบมากเลยค่ะ ก่อนที่จะไปสนุกกับกิจกรรมที่ว่านี้ เราไปสนุกกับการฟังนิทานกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะเด็กๆ เรื่องลำธารน้อยในป่าใหญ่ ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีลำธารเล็กในป่าใหญ่ มีลิงน้อยๆ และเจ้าหมีน้อย กระโดดข้ามลำธารได้ แต่ว่าเจ้ากระต่ายสีขาว และเจ้าหนูน้อยตัวเล็ก ไม่สามารถข้ามลำธารได้ เพราะว่าตัวมันเล็กมากเลย แต่ว่ามีเจ้าช้าง ผ่านมาเห็น เจ้ากระต่ายน้อย และเจ้าหนูน้อย ยืนรอที่ลำธารอยู่ เจ้าช้าง ก็เข้าไปช่วยเหลือ เจ้าหนูน้อยและเจ้ากระต่ายน้อย เจ้าช้างก็ค่อยๆโอบตัว เจ้าหนูน้อยและเจ้ากระต่ายน้อย พาข้ามลำธารได้สำเร็จ ต่อมา เจ้ากระต่ายน้อย และเจ้าหนูน้อย อยากข้ามลำธาร แต่ว่าวันนี้เจ้าช้างไม่สบาย จะทำยังไงดีล่ะเจ้ากระต่ายจะทำยังไงดีเจ้าช้างไม่สบายอ่ะทำยังไงดี เจ้ากระต่าย คิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดีนะจะทำยังไงดีถึงจะข้าม ลำธารได้ อ๋อ ข้าคิดออกแล้วข้าคิดออกแล้วเจ้ากระต่าย เราก็มาสร้างสะพานที่มีลักษณะโค้งๆเหมือนงวงช้างของเจ้าช้างนั่นไงดีไหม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 กระต่าย เจ้ากระต่ายก็บอกว่าโอ้โห เป็นความคิดที่ดีมากๆเลยเจ้าหนู งั้นนะฉันจะ ชวนเพื่อนๆนะมาสร้างสะพาน สร้างสะพานเพื่อให้สัตว์ตัวเล็กๆข้ามลำธารได้ ดีเลยดีเลยดีเลยดีมากๆเลย เจ้ากระต่าย ก็ไปชวนเพื่อนๆมาสร้างสะพาน เพื่อนๆทุกตัว เพื่อนๆทุกตัว ก็มาสร้างสะพาน จนสำเร็จ ต่อมาเจ้าช้าง มาเห็น ก็ดีใจ ที่เพื่อนๆช่วยกันสร้างสะพานข้ามลำธารจนสำเร็จ หลังจากนั้นไม่นาน เพื่อนๆสัตว์ตัวน้อย ก็มีสะพานเพื่อข้ามลำธาร สัตว์ทุกๆตัว ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เด็กๆฟังนิทานแล้วนิทานพูดเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆอะไรคะ ว่าไงคะอันดาว่าไงคะ กระต่ายน้อยเหรออันดาเก่งมากเลยค่ะแล้วนอกจากกระต่ายน้อยแล้วมีอะไรอีกคะ โมเอะว่าไงคะ มีเจ้าหนูน้อยด้วยเหรอคะเก่งมากเลยค่ะทำไมกระต่ายและเจ้าหนูน้อยข้ามแม่น้ำไปไม่ได้ล่ะคะ เพราะอะไรคะน้องเลโก้จะตอบเหรอคะเพราะอะไรคะเพราะตัวเล็กเลยกระโดดข้ามแม่น้ำไม่ได้เหรอคะสุดยอดเลยค่ะแล้วใครมาช่วยพาเจ้ากระต่ายและเจ้าหนูน้อยข้ามแม่น้ำได้อะคะเด็กๆคนไหนตอบได้แสดงว่าเก่งนะเนี่ยใครคะ น้องแซนว่าไงคะ ช้างเหรอคะโอ้แซนนี่เก่งมากๆเลยค่ะแล้วทำไมช้างถึงพาเจ้ากระต่ายน้อยและเจ้าหนูน้อยข้ามแม่น้ำได้ล่ะคะ ทำไมช้างถึงพาข้ามได้อะคะ ใครคนเก่งตอบครูปุ๊กได้มั่ง ว่าไงคะ ว่าไงน้องปันโอ้เพราะช้างตัวใหญ่มีกำลังมากเลยคะเลยสามารถพาเจ้ากระต่ายและเจ้าหนูน้อยไปได้ข้ามไปได้ใช่ไหมคะเก่งมากๆเลยค่ะ ช้างใช้อวัยวะส่วนไหนนะคะพาเจ้ากระต่ายและเจ้าหนูน้อยข้ามแม่น้ำได้คะเด็กๆว่าไงคะน้องกวิน ใช้จมูกเหรอคะสุดยอดแล้วใช้อวัยวะส่วนไหนอีกคะ ว่าไงคะน้องอันดาโอ้ใช้ส่วนงวงนะคะใช้งวงใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะเก่งมากๆเลยค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นภายหลังนะคะที่ช้างไม่สามารถเนี่ยพาเจ้าหนูน้อยแล้วก็เพื่อนๆตัวเล็กๆทั้งหลายข้ามไปได้คะ น้องพศ ว่าไงคะโอ้ช้างไม่สบาย โอ้เก่งมากๆเลยค่ะน้องเข็มว่าไงคะโอ้ ช้างเจ็บที่งวงเหรอคะอืมเก่งสุดยอดมากเลยค่ะเด็กๆแล้วสัตว์ทั้งหลายสร้างอะไรคะเพื่อข้ามแม่น้ำคะ สร้างสะพานอุ้ยเก่งมากๆเลยค่ะแล้วสร้างอะไรอีกคะ โอ้สร้างสะพานมีเหมือนเป็นลักษณะงวงช้างเหรอคะเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆสะพานมีไว้ให้ใครข้ามคะเด็กๆใครคนเก่งตอบครูปุ๊กได้มั่ง น้องของขวัญว่าไงคะโอ้สร้างเพื่อให้สัตว์ทุกตัวได้ข้ามแม่น้ำได้เหรอคะเก่งมากๆเลยค่ะสรุปแล้ว สัตว์ทุกตัวเนี่ย ช่วยกันสร้างสะพานใช่ไหมคะเยี่ยมเก่งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเก่งๆกันทุกคนเลยตอบคำถามของครูปุ๊กได้ทุกข้ออย่างถูกต้องแสดงว่าเด็กๆชอบนิทานและสนุกกับนิทานที่ครูปุ๊กนำมาฝากเด็กๆใช่ไหมคะ วันนี้ครูปุ๊กนะมีภาพสวยๆมาฝากเด็กๆด้วยแหละหลายภาพด้วยนะเด็กๆตั้งใจดูด้วยนะพอเด็กๆดูเสร็จปุ๊บครูปุ๊กก็มีคำถามถามเด็กๆด้วยนะเกี่ยวกับภาพสวยๆอย่ามัวแต่มองภาพสวยๆเพลินจะลืมนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ ไปดูภาพกันเลยค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าจากภาพเด็กๆเห็นอะไรคะ แม่น้ำ เก่งค่ะ แม่น้ำมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ แม่น้ำกว้างใหญ่มากเยี่ยม แม่น้ำยาวมากๆเลยเหรอคะเก่งมากๆค่ะเด็กๆแล้วแม่น้ำที่เด็กๆเห็นมีลักษณะเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันเหรอคะ ไม่เหมือนกันอย่างไรคะเด็กๆแม่น้ำยาวเป็นเส้นตรงเลยเก่งอีกแล้ว แล้วหนูล่ะคะแม่น้ำกว้างออกข้างๆเหรอคะโอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะ แม่น้ำโค้งเหมือนขวานสุดยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ แล้วแม่น้ำที่เด็กๆเห็น เด็กๆว่าน้ำสะอาดหรือสกปรกคะ น้ำสะอาด เก่งมาก เด็กๆรู้ได้อย่างไรคะว่าน้ำสะอาด น้ำมันสีฟ้าใสมากๆเลย เยี่ยม แล้วหนูล่ะคะ โอ้ ไม่เห็นมีเศษขยะอะไรอยู่ในแม่น้ำเลยเหรอคะ เก่งอีกแล้ว แล้วเด็กๆมีวิธีการอย่างไรคะ ที่จะดูแลแม่น้ำให้สะอาดอะได้อย่างไรคะ ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ ไม่ทิ้งสิ่งของลงในแม่น้ำ เก่งเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าในแม่น้ำมีอะไรคะ มีกุ้ง หอย ปู ปลา โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ แสดงว่าเด็กๆเคยเห็นแม่น้ำใช่ไหมคะ เด็กๆเคยไปกับใครคะ ไปกับคุณพ่อ ไปกับคุณแม่ เยี่ยมจริงๆเลย แล้วเด็กๆรู้จักแม่น้ำอะไรคะ แม่น้ำป่าสักสุดยอด แม่น้ำเจ้าพระยาเก่งอีกแล้ว แม่น้ำบางปะกง เก่งมากๆค่ะ จำได้ด้วย แล้วนอกจากแม่น้ำ เด็กๆเห็นอะไรอีกคะ เห็นภูเขาโอ้เก่งจังเลยค่ะ ภูเขามีลักษณะอย่างไรคะ ภูเขาสูงใหญ่ โอ้ย เก่งจริงๆเลย แล้วก็ภูเขาอะไรอีกคะ ภูเขาสูงเท่าท้องฟ้าเลย สุดยอด เด็กเก่งจริงๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ตอบคำถามได้ถูกต้อง เสียงดังฟังชัด เก่งค่ะ ครูปุ๊กปรบมือให้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้ฟังนิทานที่สนุกและได้ชมภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ได้เห็นแม่น้ำ ภูเขา ต้นไม้ และภาพอื่นๆที่สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ และเด็กๆยังได้เรียนรู้ว่าแม่น้ำมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างใกล้ชิดของผู้คนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยมีความผูกพันกับแม่น้ำ โดยเห็นได้จากการปลูกบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำ และมีการสัญจร หรือเดินทางโดยทางเรือด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ กิจกรรมของครูปุ๊กในวันนี้นะ จะให้เด็กๆบอกชื่อแม่น้ำที่เด็กๆรู้จักมาคนละหนึ่งชื่อนะคะ รบกวนท่านผู้ปกครองส่งข้อความเสียงมาด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาอีกแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย